สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่อง TaRo นะครับ แล้ววันนี้ก็จะพามาแกะอุปกรณ์เสริมเกมกันบ้างนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ รบกวนฝากเพื่อนๆ กดติดตาม Subscribe ช่อง TaRo กันไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เวลาลงคลิป Unbox ของต่างๆ พวกเนี้ยจะได้รับการแจ้งเตือนเสมอนั่นเองครับ เอาละฮะ วันนี้ขออนุญาตกลับมาสายเกมกันบ้างนะครับ เนื่องจากล่าสุดเนี่ยได้ไปสมัครสมาชิกของตัวPC Game Pass มานะครับ ก็คือได้เล่นเกมหลายๆเกมบนเครื่อง PC บ้างนะครับปกติเนี่ยผมจะเป็นสายคอนโซลคือเล่นตัวNintendo Switch กับ PlayStation นะครับ วันนี้กลับมาสาย PC บ้างนะฮะ เพราะมันมี PC Game Pass น่าสนใจมาก เราก็สมัครมาเล่นเกมกับเพื่อนครับ เกมที่ว่าคือเกมอะไรคือ Minecraft ครับนะฮะ ก็ประมาณว่าพอเล่น Minecraft ปุ๊บ เราไม่สันทัดใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์อ่ะเพราะเราเป็นสายคอนโซล ก็เลยต้องหาอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้มาเล่นครับ <laughs> นะนั่นก็คือ Xbox Wireless Controller นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีพิเศษครับ จากเกม Forza Horizon ภาค 5 นะฮะ Limited Edition ครับ ตัวนี้ฮะถามว่ามีประเด็นอะไรไหมไม่มีนะฮะ แค่รู้สึกว่าจอยมันสวยมากนะฮะ ก็เลยอยากจะแกะมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพราะจริงๆเนี่ยตัวจอยเนี่ยคาดว่าวางจำหน่ายตั้งแต่ช่วงปลายปี 2021 แล้วนะครับ ก็คือผ่านมาหลายเดือนแล้วล่ะนะครับ แต่โดยส่วนตัวไม่ได้เล่น Xbox นะฮะ จนมาเจอ PC Game Pass เนี่ยก็เลยต้องจัดจอย Xbox มาสักจอยหนึ่งมาเล่นเกมนั่นเองครับ เดี๋ยวจะพามาแกะความสวยชมความสวยงามกันแล้วก็ป้ายยาไปเลยเผื่อว่าใครกำลังหาจอยเกมเล่นอยู่นะครับ เอาล่ะ นี่คือตัวกล่องด้านหน้าของตัว Forza 5 Horizon นะครับ Forza Horizon ภาค 5 นะฮะ นี่ครับ ดูแบบว่าสีสันแบบว่าน่าสนใจมากนะครับ ตัวกล่องด้านหน้าครับ ด้านบนนี่มีอะไรบ้างไหมนี่ครับ จะเขียนว่า Limited Edition Wireless Controller นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้กับตัวXbox นะครับ PC Android หรือ iOS เนี่ยก็คงต้องแล้วแต่ว่าเกม support ด้วยหรือเปล่า ด้านข้างกล่องเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้ ตัวนี้ดูซิเขียนอะไรบ้าง ก็เขียนว่าใช้กับ Xbox Series X กับ S ได้ Xbox One นะครับ Windows 10 ครับ Android แล้วก็ iOS ครับ ของที่มาในชุดก็จะมีตัวจอยนะฮะ แล้วก็ฐาน AA ให้ 2 ก้อนนะครับ ก็ใส่ฐานเป็นจอยไร้สายนะบลูทูธนะครับ แต่เข้าใจว่าสามารถเสียบสาย USB Type C จากตัวมันเพื่อใช้กับตัว Windows ก็ได้นะครับ แล้วก็คืออันนี้คือหน้าตาด้านหน้ากับด้านหลังของจอยครับ รู้สึกว่าสีสันมันแบบว่าโดนใจมากเลยนะฮะ ก็เลยแบบว่าจัดอันนี้แหละมานั่งเล่นเกมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยก็แล้วกันนะฮะ แล้วมาชมความสวยงามกันไป วันนี้คลิปสั้นๆครับ มาเชียร์เพื่อนๆ เล่นหาจอยไปเล่นเกมกันแค่นั้นแหละนะครับ เปิดกล่องแล้วนะ นี่ โอ้โห สีโดนใจมากนะฮะ เป็นคนที่ชอบสีส้มสีเหลืองอยู่แล้วนะครับ แกะมาก็ช็อกเลยว่าสวยจังนะฮะ มีความฉูดฉาดเห็นแล้วนึกถึงสปาตูนนะครับ หยิบมาดูกันครับกับจอย Xbox ตัวนี้ครับ นี่ Forza 5 นะครับ Forza Horizon 5 นะครับ Limited Edition ครับ สวยมากนะฮะ แบบว่าความเท่มันคือมันโปร่งเห็นแล้วก็นึกถึงพวก V-Pet นะครับ หรือพวกของเล่นดิจิมอนนี่แหละที่มันจะมีเวอร์ชันประมาณเวอร์ชันมากกว่า1ขึ้นไปมันก็จะมักจะเป็น body โปร่งนะครับ สวยจริงสวยจังสวยมากๆเลยโฟกัสความสวยกันใกล้ๆนะครับ นี่ ให้ชมความสวยชัดๆนะครับ ตัวปุ่มนะฮะเผื่อใครเป็นสาย PlayStation หรือ Switch แบบผมอาจจะงงๆบ้างก็มาดูกันว่าจอยเขาก็จะคล้ายๆกันนะฮะ A B X Y นะครับ มาตรฐานอนาล็อก 2 อันนะครับ จะเป็นชมพูกับฟ้าน่ารักน่ารักนะฮะ อันนี้ปุ่มแชร์นะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้ปุ่มคล้ายๆปุ่มเมนูนะ และตัวนี้คือเป็นปุ่ม View Button นะครับ ก็อาจจะใช้ตามฟังก์ชันของเกม ตัวนี้คือ Xbox Button ครับ ก็เหมือนปุ่มตัว PlayStation นะฮะ และตัว D-pad ของเขาจะมีลักษณะดีไซน์ที่แนวมากนี่นะครับ หน้าตา D-pad เป็นแบบนี้นะฮะ ถือว่าแปลกดีนะครับ เอาล่ะ นี่คือด้านหน้าครับ ด้านบนฮะ ก็จะมีปุ่มแน่นอนครับว่าจะเป็นปุ่มเหมือน L2 L1 L1 L เขาเรียกคำว่า R1 R2 L1 L2 เบอร์เลยนะครับ แต่ของ Xbox เขาจะเรียกปุ่มแบบอื่นนะฮะ ถ้าผมจะไม่ผิดจะเป็น LB กับไอ RB กับ RT นะฮะ LB กับ LT นะครับ จะเรียกว่า Trigger แทนนะฮะ เป็น Bumper กับ Trigger ประมาณนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่ม Sync Joy ครับ สามารถ sync กับพวกโน้ตบุ๊กโน้ตที่มันพวกรับแบบบลูทูธได้นะฮะ อันนี้เป็นช่อง USB Type C ครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ นี่ grip จะเป็นสีดำ คือตัวจอยตัวนี้มีความเท่มาก ดำขาวเหลืองฟ้าชมพู สีสันเยอะสุดๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีโลโก้ด้วยนะ Horizon ใช่ไหม แล้วก็ข้างล่างมีช่องต่อต่างๆด้วยนะครับ รวมถึงแจ็คหูฟัง 3.5 นะฮะ แล้วก็จะใช้งานก็คือสไลด์ขึ้นมาครับ จะเป็นฝาแบตขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนตรงนี้นะครับ ใครจำ Xbox 360 ได้สมัยก่อนก็จะรู้ว่าที่ใส่แบตมันจะอยู่ฝั่งฝานะฮะ แล้วก็จะมีปัญหากันเยอะในสมัยนั้นนะครับ เอาล่ะ มีถ่าน 2A 2 ก้อนมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วข้างในมีอะไรไหมเปิดดูนิดนึง มีคู่มือนะครับ น่าจะเป็นคู่มือการเชื่อมต่อนะ ประมาณนี้ครับ และก็อ๋อเหมือนจะมีพวกDLC ของ Forza 5 ให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดใส่ถ่านแล้วปกติแล้วมันก็จะไปเล่นกับเครื่องอื่นก็ต้องกดแชร์ เอ้ย กดปุ่ม sync ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ถ่านดูนิดหน่อยนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆละ แกะเอาแบบว่าขอพร้อมเล่นเลยก็แล้วกันฮะ อัดคลิปเสร็จก็ไปเล่นเกมเหมือนกันนะครับ นี่แน่ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างติดเกมพอสมควรเลย คือเยอะแยะไปหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Switch Play มาเจอ PC Game Pass อีกนะครับ ไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหน เล่นทั้งหมดได้นะฮะ ดูช่องด้านหลังนะครับ ก็จะมีเขียนบอกไหมตรงนี้มีเขียนบวกกับลบไว้อยู่นะครับ บวกฮะ ฮึบ แล้วก็ลบครับ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ปิดฝาเพื่อความสวยงามแบบนี้ นี่เรียบร้อยแล้วปิดฝาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดจอยนะฮะ ก็คือปุ่มนี้ค้างไว้ นี่ครับ ไฟติดแล้วนะครับ ถ้าเรา connect อยู่กับอุปกรณ์อะไรไว้ มันก็จะไฟนิ่งเองนะครับ แต่ถ้าอย่างจะไปเชื่อมต่อใหม่ก็อย่าลืมว่าต้องกดปุ่ม sync ตรงนี้ค้างไว้ประมาณ 3 วินะครับ มันก็จะทำการค้นหาสัญญาณนะฮะ เพื่อว่าเชื่อมต่อใช้งานนั่นเองครับ ก็เอาเป็นว่า เอ้ย ยังไม่จบยังไม่จบไม่จบ ลืมไปว่าตั้งใจจะมาเทียบกับขนาดไซส์จอย Play 5 ให้ นี่ หน้าตานะครับ เป็นโทนคล้ายๆ ถามว่าลำดับปุ่มมันคล้ายๆกันนั่นแหละ สับที่ตำแหน่งต่างๆนะครับ แต่ขนาดต่างๆ อยากเทียบให้ดู อันนี้ต้องบอกกันว่า นี่มันจอยมาตรฐาน Play 5 ดังนั้นเรื่องสีสันเทียบกันไม่ได้นะ เพราะอันนี้เป็น limited edition นะครับ นี่ฮะ ให้เทียบดูครับประมาณนี้นะฮะ ก็จริงๆ จอย Play 5 เนี่ยก็เล่นกับเกม PC ได้นะครับ แต่อาจจะเล่นได้ไม่ครบทุกเกมเท่ากับจอยของ Xbox เท่านั้นเองนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามี Play 5 อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว มีจอย Play 5 ก็ใช้เล่นเกมได้ แต่ถ้าเกมไหนเล่นไม่ได้เนี่ยอาจจะไม่จะต้องใช้เป็นพวกจอย Xbox แทนนั่นเองครับ เอาละครับ วันนี้ก็ถือว่ามาแกะจอยให้ดูกันขำๆกับจอย Xbox Forza Horizon 5 Limited Edition จอยนี้ครับเผื่อสำหรับใครกำลังจะมาเล่นพวก PC Game Pass จะได้หาจอยมาจับจองจอยมาเล่นกันบ้างนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ